ทีนี้ไปดูประเด็นในเรื่องของร้านอาหาร
ที่ว่าเมื่อสักครู่นะครับ
ที่มีการนำพืชกัญชานะมาเป็นส่วนผสม
อือฮึ
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าคือบางทีคุณใส่ไปเนี่ยผู้บริโภคเขามากินเนี่ยบางคนเขาแพ้
ครับ อืม
แล้วคือเขาไม่เคยบริโภคมาก่อน
ใช่ใช่
อยู่ในอาหารพอเขาแพ้ไปเนี่ยเป็นอันตรายเนี่ยถึงชีวิตได้นะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร ที่ต้องการจะนำกชเนี่ย
ครับ
มาใส่เป็นส่วนผสมเนี่ย
ฮะ
ท่านต้องระมัดระวังอย่างมากและศึกษาข้อมูลให้ดี
อืม
นะครับต้องมีการจัดทำข้อความที่แสดงข้อมูลเป็นสถานประกอบการอาหารที่มีการใช้กช
ครับ
แสดงรายการอาหารที่มีการใช้ใบกชทั้งหมด
ครับ
มีกี่เมนูอะไรบ้างนะแสดงข้อมูลปริมาณการใช้ใบกชเป็นส่วนประกอบต่อรายการอาหาร
อืม ครับ อันเนี้ยสำคัญปริมาณเนี่ยสำคัญ
สมมติ ต้มยำทะเล
อ่าฮะ
ใส่ครึ่งใบ
อืม
คุณต้องบอกเขานะ
ใช่
แสดงข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีใบกชเป็นส่วนประกอบ
อืม
แสดงคำเตือนรายการอาหารที่มีการใช้ใบกชให้แก่ผู้บริโภคที่มีความเสี่ยง โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี
ครับ
สตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตร
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นอันตรายอย่างมาก
ครับ
ถ้าเกิดมีสารกชเข้าไปในร่างกาย
อืมถูกต้อง
ยิ่งถ้าเป็นคนแพ้เนี่ย
โอ้โห
หนักนะ
ครับ
อย่างที่เราจะเห็นข่าวว่าบางจังหวัดมีผู้เสียชีวิตแล้ว
ใช่บางคน
จากการเสพเกินขนาด
ครับผม
แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย
แล้วยิ่งเป็นร้านอาหารเนี่ยถ้าไม่แจ้งเนี่ยไม่รู้นะว่าเกินขนาดขนาดไหนไง
ใช่ใช่
เออ
และต้องระมัดระวังให้ดีเลยคือจริงๆหมอเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำว่าให้ร้านอาหารเนี่ยเอาใบกชมาทำนะแต่ถ้าเกิดท่านมีสูตรของท่านจะทำท่านก็ต้องทำอย่างถูกต้อง
อ่า
และใช้ในปริมาณน้อย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะช่อดอกเนี่ยเขาบอกห้ามเลยเพราะว่าช่อดอกเนี่ยมันมีสารเมาเยอะมาก
ห้ามเลย ใช่มีไอ้ THC เยอะ
แล้วบางทีเรามองด้วยตาเปล่าไม่รู้ไง
ครับ
ว่าตกลงมีอยู่เนี่ยไอ้ช่อดอกเนี่ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
บางต้นเนี่ยเขาเลี้ยงเขาดูแลมาดีเนี่ยโอ้โหเปอร์เซ็นต์สูงเลยแต่มองด้วยตาเปล่าไม่รู้
อือฮึ ครับ
พอใส่เข้าไปเนี่ย คนกินเข้าไปเนี่ยบางคนเขาไม่เคยกินมาก่อนเนี่ยอย่างที่บอกพอแพ้เนี่ย
ใช่ครับ โอ้โหหนักเลยนะฮะ
อันตรายนะ และถ้ามีอาการผิดปกติ
อืม
ให้รีบพบแพทย์ทันที
ครับ
นะครับและ สิ่งสำคัญก็คือแน่นอนผู้ที่บริโภคเข้าไปนะก็จะทำให้มีอาการง่วงซึม
อือฮึ
คือต้องหลีกเลี่ยงการขับขี่รถเลยหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักรกล
อืม ครับ
ซึ่งมันอาจจะผิดพลาดพลั้งเผลอได้
โอ้อันนี้ยุ่งเลยนะฮะ
ใช่นะครับและอีกเรื่องหนึ่งคือห้ามแสดงข้อความหรือโฆษณาสรรพคุณในการป้องกันหรือรักษาโรค
อืม
คือกชเนี่ยรักษาโรคได้ก็จริงแต่ว่าเขาต้องมีกรรมวิธีทางการแพทย์
ครับ อ่า
ที่จะนำสารบางอย่างไปใช้ผสมในการรักษาโรค
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณกินเข้าไปหรือว่าคุณสูบเข้าไปแล้วจะรักษาโรคเลยไม่ใช่นะฮะ
อืม ใช่ใช่
คือต้องเอาไปใช้ต้องเอาไปปรุงอย่างถูกวิธีตามหลักทางการแพทย์
ใช่ แล้วอย่างพวกใบกัญชาเวลาเอาไปปรุงอย่างพวกก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยพอมาโดนความร้อนนะครับสาร THC เนี่ยมันจะยิ่งเพิ่ม
หนักเข้าไปอีกเหรอ
ศักยภาพของมัน นะครับแล้วพอเรากินอย่างเงี้ยเขาไม่แสดงอาการทันทีนะครับ
ใช่
มันจะเป็นประมาณสัก30นาทีถึง60 นาที
นั่น
นะฮะถึงจะแสดงอาการบางทีเรากินไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหอร่อยเว้ย
ครับ
ขอเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีกินไปมันเกินไปไง
สะสมเข้าไป ครับ
นะฮะแต่ไม่เหมือนกับอย่างถ้าใครอย่างที่เมื่อสักครู่บอกพันลำเนี่ยถ้าพันลำเนี่ยมันจะเร็วกว่าประมาณ10เท่านะ
อ๋อคือถ้าสูบมันจะไปเร็ว
พอสูบเข้าไปนะหรือว่าใส่เข้าไปนะฮะมันจะเร็วกว่าการที่เราทาน
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นเราต้องระวังเลยนะถ้าใครไม่เคยนะครับ แน่นอนผมว่าจะรับผลกระทบแน่นอนเพราะว่าร่างกายมันไม่เคยเจอ
คือจริงๆคือเห็นใน TikTok เนี่ยเขาบอกว่าแพทย์แนะนำว่าให้ใส่กี่ใบกี่ใบในการทำอาหารคือแพทย์เขาไม่ได้อยากให้คุณใส่นะแต่ถ้าเกิดร้านไหนอยากจะใส่
เออเออ ครับ
คุณต้องใส่ ปริมาณน้อย
เออ
และต้องมีความรู้ว่าใส่ได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่
เพราะว่าถ้าคุณใส่โดยคุณไม่รู้เนี่ยแล้วคนกินเข้าไปแล้วเป็นอันตรายเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะคุณทำของให้เขากิน
ใช่ ถูกต้อง
ก็ต้องช่วยกันนะฮะอันนี้คือใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม
ฮะ
อย่าให้มีโทษนะครับอันนี้เรื่องสำคัญ
อ่ะ